สวัสดีครับท่านสมาชิก ช่วงนี้กรง DK บางบอนไม่ค่อยมีข่าวคราว เพราะว่า กำลังดูแลนกแสงเหนืออยู่ ช่วงนี้ปล่อยบินขนาดปล่อยทีละน้อยละน้อยก็ยังอุตส่าห์ชนจนได้ ตัวในรูปนี้ไปชนเอ ตะข่ายกันลูกฟุตบอลข้างบ้าน บินซิกแซกไปหน่อยก็เลยเจอสภาพอย่างนี้ หมดสภาพไม่รู้จะแข่งได้หรือเปล่า เย็บกันแบบเละเทะเลย เย็บมาสี่วันแล้วเนี่ย ชนตั้งแต่วัน วันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่วันพอดี โอ้พูดถึงเรื่องชนแล้วก็น่าเบื่อนะ ไม่ว่ากรงไหน นกชนแล้วก็เบื่อทุกคน ยิ่งใกล้วันแข่งโอกาสที่จะฟื้นตัวลำบาก ก็ดูนกในกรง เล่นๆเพลินๆไปก่อน ส่วนตัวอื่นก็ เริ่มจะ เริ่มจะพัฒนา ในด้านความสมบูรณ์ ก็ยังมีถ่ายขนกันบ้าง นี่ก็ล่าสุดวันนี้เอง ไปเฉียวมา หน้าอกขนไม่เหลือเลย เอายืนโชว์หน่อยโชว์ตัวหน่อย นี่นะครับ ช่วงล่าง ชัดซีคดเลย ลูกหมากลูกเหมือกไม่เหลือ ก็ถือว่าพอใช้ได้ไม่สาหัส สากันมากนัก บอบช้ำหน่อย อย่างนี้ถือว่าธรรมดาพื้นๆ ส่วนพวกนี้ก็ยังอร่อยกับ ผงชมพูอาหารเสริมอยู่ ที่ดีเลี้ยงแบบนี้ใช้ผงชมพู ให้มันกินโดยเอาพวกอาหารเสริมล่อเข้าไปคลุกเข้าไป กินได้ทั้งอาหารเสริมทั้งผงชมพู เราจะได้ไม่ต้องไปให้วิตามิน บี สิบสอง บี อะไรต่างๆ เพราะว่าในผงชมพูนี่มันก็มีวิตามินอยู่ในนั้นแล้วโดยเฉพาะ B บี สิบสอง มีเยอะ ในนี้ ครับ